เริ่มต้นไลฟ์ก็คือคันจมูกแล้วอะ โอ้ย คันจมูกแล้ว อีกแล้วนึกว่าจะรอดวันนี้ไม่รอด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ฟ้ามี meeting ที่เวียดนามเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ run through แล้วเรียบร้อย เป็นไงบ้างวันนี้มีใครได้ดูรอบ run through ไหม แต่ว่าเรา run through กันไปแค่ 6 เพลง take care นะคะ take care ค่ะ ถ้าพี่ฟ้าอ่านเมนจะเลิกขายขี้มูก โอเคค่ะ พี่ฟ้ากลับไทยยังคะยังเลยค่ะ กลับวันที่ 29 พรุ่งนี้คอนเสิร์ตฮะ Hola xin chào mabuhay so cute เรามาเมาท์มอยวันนี้ดีกว่า จะบอกว่าวันนี้มีเรื่องตลกเยอะเลยที่อยากจะ เมาท์มอยทุกคน การ meeting วันนี้โหได้ของขวัญเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินนะคะ เงินดอลลาร์ เงินเวียดนาม หรือจะเป็นเงินไทย หรือว่า จะเป็นของแบรนด์เนม หรือของแบบ handmade แบบของทำเอง ของน่ารัก หรือว่าของที่มีคุณค่าทางใจ แล้วก็รวมถึงของขวัญเกี้ยวเยอะมาก ของขวัญเกี้ยวเยอะมากๆจริงๆ เสื้อผงเสื้อผ้า ของที่ระลึกอะไรก็ตามนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้ารองเท้าก็คือวันนี้ เยอะมากๆ ซึ่งเรากำลังเคลียร์กับทางแอดมินและทีมงานอยู่ว่าเราจะเอากลับไปยังไงให้หมด เป็นไปได้คือเราก็อยากที่จะ เอากลับไปให้หมด ทีนี้มันเยอะเกินกว่าที่คิด เราก็เลย มันมีหลายช่องทางคือจะโหลดกลับ ก็จะโหลดยังไงหมด ลุ้นอยู่นะคะ แล้วก็ แปลกสุดเลยสำหรับวันนี้น่าจะเป็น ฟิลเลอร์ ให้ฟิลเลอร์มาบอกว่าเอาไว้เติมไว้ฉีดปากไว้ฉีดหน้านะ อะไรอย่างเงี้ย Say hi Xin chào. I say today thank you for gift, thank you for money, thank you for everything, for meeting today. I'm so happy. Really, really, really happy. Thank you for gift handmade. Thank you for filler. <laughs> Thank you for love and support me everything for today. You guys so kind to me. Thank you so much. See you guys for tomorrow concert live in Vietnam.
ตาเริ่มแดงแล้วอะ คือจริงๆอะแอบเสียดายเพราะว่ามันก็จะมีบางเพลงที่ มันแบบมันพลาดอะทุกคนมันพลาดเรื่องของมีเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยที่แบบบางเพลงก็คือมันแพงแบบแพงมากๆจริงๆ แพงมากๆจริงๆ ก็เลยไม่ได้เอามาร้องในคอนเสิร์ตนะคะ เสียดาย มันมีเซอร์ไพรส์เยอะเลยที่แบบว่ามันจะต้องแบบหายไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็มีการแก้ไขสถานการณ์กันก็คิดว่าแก้ไขสถานการณ์ออกมาได้ดีที่สุดคันจมูกอีกแล้ว You're so beautiful พี่ฟ้า Thank you so much. Love you very much. Love you too guys. ระวังโป๊ไม่เป็นไรมันเป็นบรา ไม่โป๊หรอก ไม่เป็นบราค่ะไม่ใช่เสื้อในนะเป็นบราแบบ บรา So beautiful. Thank you so much. ห่วงเหรอ เอาแขนบังไว้แล้วกันเนาะ We love you so much. How are you today? Happy? Funny? And tired little bit. ห่วงมาก วันนี้ไลฟ์ได้เพราะว่าเสร็จภารกิจเร็วกว่าที่คิดนะคะ ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบว่าเสร็จประมาณแบบ เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เสร็จเร็ว มาถึงโรงแรมก็ 3 ทุ่มแหละ กินมะม่วงกันค่ะ พี่ฟ้าไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้มันบวมไปหมดแล้วอะจริงๆ หันหน้าเข้าแสงไฟหน่อย Tomorrow, I hope you guys happy and enjoy and funny for my concert. We make a good memory together in Vietnam. Okay?
อย่าลืมแอบเซอร์ไพรส์ จริงๆมันก็ไม่ มันน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ในเรื่องของเพลงมากกว่าที่เตรียมไว้อะไรเงี้ย จริงๆเพลงคู่ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ว่าถูกเอาออกไปเพลงหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเพลง ไม่ใช่ไม่ได้เอาออกสิ ถูกเปลี่ยนเพลงนิดหน่อยนะครับ How does FIFA feel about Vietnam? Oh, I love country. I love Vietnam. I like food. Pho, my favorite food. And people, guys in Vietnam, so cute, kind to me. อือฮึพิซซ่าอร่อยไหมคะ อร่อยมากครับ กินหมดไป2อันแล้ว ขอ how to กินยาแล้วไม่คายกินน้ำเยอะๆค่ะ กินน้ำเยอะ What your favorite makeup brand? Chanel. Yeah. Dior. You're an angel. Thank you. You make me smile. Thank you. I'm happy to hear that. ถูกปะ She's beautiful, really? ที่ไทยกับเวียดนามเวลาเท่ากันปะคะตอนเนี้ย โอ้ยทุกคนมาทักทายแป๊บหนึ่งนะคะประมาณสัก5 นาทีพี่ฟ้าก็จะลงไลฟ์ไปอาบน้ำ ล้างหน้าแหละไม่ไหว แล้วก็ใครแฟนคลับคนไทยที่มาที่นี่ก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะเพราะว่าแบบ มันอากาศมันแบบแปรปรวนมีทั้งฝนมีทั้งแดดแล้วก็มีฝุ่นด้วยอะไรเงี้ย นะคะเดี๋ยวจะเป็นไข้กันเพราะว่ามีคนที่มาแล้วเป็นไข้เยอะอยู่พอสมควร ตอนนี้ที่ไทยอ้าวเท่ากันค่ะ ตอนนี้ที่นี่ก็ สามทุ่มยี่สิบห้า นาที อยากเห็นแก้มขีด ยิ้มจน ไอ้นี่ขึ้นแล้วค่ะ เอาแขนบังไว้ จะได้ไม่โป๊เกิน สวยมากพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ก็เก็บแรง กันให้เต็มที่มาเต้นแล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันนะคะ แล้วก็วันที่29ก็กลับแหละ ใช่ที่เวียดนามฝุ่นเยอะจริงโดยเฉพาะในฮอฝุ่นเยอะมากคือพี่ฟ้าไปทุกรอบคือต้องแบบ เกาจมูก นอนหมอนดีกว่า ไม่มีแสงเลยอ่ะมันมืดมากเลย ได้ยัง เมื่อย Sleepy Sleepy นอนตักมามีไหม นอนได้เหรอ ถ้าเราสมมุติว่าเรานอนตักเหรอ อันนี้คือ ทุกคนนอนตัก ฟ้า แต่ถ้าอันนี้ อย่างนี้ เหมือนยัง เหนื่อยจุง ให้ได้ตามใจ อย่างนี้ได้ไหม ไปแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน วันนี้มาเมามอย แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับที่ให้ของขวัญในวัน meeting มาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะลง รูป หลังอาบน้ำเสร็จฝากกดไลค์ <laughs> กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะทุกคน see you tomorrow see you in my concert บ๊ายบาย.